มาฮะทุกคนฮะวันนี้มาดูกันนะครับ ว่าผมขายของตลาดนัดเนี่ยผมจะได้ยอดเท่าไหร่นะครับ หลังจากเมื่อคืนผมโม้ผมทำคลิปไปนะครับ ว่ายอดไม่น่าจะต่ำกว่า 9,000 วันนี้เรามาดูกันสดๆนะทุกคนนะเนี่ยครับเป็นปลาลังปลาหมึกนะครับน้ำจิ้มอะผมทำถังใหญ่นะครับ มันเหลือนิดเดียวแค่นี้นะทุกคนเอามาดูยอดกันว่ามันจะได้เท่าไหร่ อาชีพพ่อค้าขายของตลาดนัดนะทุกคนนะเป็นอาชีพเล็กๆนะครับ ผมไม่ได้เป็นเจ้าขายดีนะครับ ไม่เป็นเจ้าขายดีนะทุกคนนะเดี๋ยวผมเอาเอี้ยมให้ดูนะครับในหน้ารถนะครับ ไปเดี๋ยวไปนับเงินกันตรงนู้นนะครับ ยอดขายเมื่อคืนผมยังไม่ได้นับนะฮะทุกคนฮะเพิ่งตื่นมานะครับ เดี๋ยวเรามานับดูยอดกันเลยนะ ไม่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่านะครับ 9,000 แต่เมื่อคืนผมโม้ไว้นะครับ ในการทำคลิปเนาะทุกคนเนาะ ใครอยากทำอาชีพไหนนะครับ อาชีพอะไรลงมือทำเลยนะทุกคนนะเดี๋ยวนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับฝนมันน้อยแล้วนะทุกคนนะโอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวดูมาดูกันนะครับ ว่าผมได้เท่าไหร่นะยอดเมื่อคืนนะครับ เดี๋ยวนะครับให้พี่น้องๆดู นะครับ โอ้โห นะครับ ใบ20เยอะหน่อยนะครับทุกคนนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ มาเมื่อคืนผมโม้ไว้นะครับ ประมาณ 9,000 นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะถึงหรือเปล่านะครับ ทุกคนฮะ2โอ้ใบ20เยอะมากนะครับ2เก็บใบ100ก่อน นะครับ ไป500โอ้ใบ20นะครับ ทุกคนฮะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันจะถึง 9,000 หรือเปล่า เอ๊ะ นี่ครับชีวิตพ่อค้าตลาดนัดครับ1วันนะทุกคนนะ เมื่อคืนผมขายมันมากเลยนะครับ ทุกคนฮะไข่8กิโลนะครับไข่8กิโลแล้วปลาหมึกอาเจนอ่ะผมเอาไปประมาณ20ตัวนะครับ เมื่อคืนนะ เมื่อคืนแค่ปลาหมึกอาเจนผมก็ได้นะครับ 2,000 นะแต่ผมกะยอดมันน่ะไม่น่าจะเกือบ 9,000 นะแต่ผมไม่รู้ว่าจะถึงไม่ถึงไม่รู้ ผมเตรียมของไปนะทุกคนนะ แต่ใบ20มันค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ ทุกคนนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ใบ20นี่ผมจะไม่นับนะ เอาโดยรวมคร่าวๆแล้วกันเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยทุกคนนะขายของตลาดนัดครับ พ่อค้าตลาดนัดนะครับ อาชีพที่หลายๆคนมองว่า มันดูไม่สวยหรูนะครับ มันเป็นอาชีพที่ลำบากนะครับ ทุกคนฮะมันเป็นอาชีพที่ลำบากนะครับ หลายๆท่านมองว่าเนาะทุกคนเนาะนะครับ แต่มันเป็นอาชีพหนึ่งที่สามารถเลี้ยงครอบครัวเราได้นะครับ ในการทำงานในการมองหาอาชีพ พยายามมองหาอาชีพที่มันเลี้ยงครอบครัวเราได้ทุกคนนะอย่ามองหาแค่อาชีพมันเลี้ยงตัวเราเองได้นะครับ ถ้าอาชีพที่เลี้ยงตัวเราเองได้ทำงานวัน400วัน350ก็พอแล้วเนาะแต่ชีวิตคุณมีพ่อมีแม่นะครับ ที่ต้องเลี้ยงดูนะครับ ทุกคนนะโอ้ใบพันเริ่มมาว่ะ นี่โหดูนะครับเนี่ยใบพันก็มีนะครับ นี่มีรูปด้วย ติดอยู่ในเอี้ยมนะครับ ทุกคนฮะ ใบร้อยไม่ค่อยมีนะครับ มองหาอาชีพที่มันเลี้ยงตัวเองได้นะครับ ทุกคนนะมองหาอาชีพที่มันเลี้ยงตัวเองได้นะครับ ไม่ว่าท่านอยากขายอะไรนะทุกคนนะลองเข้าไปศึกษาดูนะครับ ในช่อง YouTube เขามีสอนเยอะแยะเนาะทุกคนเนาะ นะครับ อยากขายอะไรอยากลงมือทำอาชีพไหนก็ลองดูนะครับ ไม่ลองเราไม่รู้ครับ ทุกอาชีพมีค่ามีเกียรตินะครับเนาะอย่าหาเงินแค่มันเลี้ยงตัวเราเองได้ทุกคนเนาะหาเงินเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้ด้วยนะครับ ทุกคนนะ นี่เป็นใบร้อยนี่เป็นใบ500นะครับ ใบ500ไว้ตรงนี้ก่อนแล้วก็ใบร้อยไว้ตรงนี้ นะครับ บางคนหาเงินเลี้ยงแต่ตัวเองได้นะครับเนาะ ทำอาชีพมันต้องทำอาชีพที่มันเลี้ยงครอบครัวเราได้ครับนะครับ เมื่อคืนผมโม้ไว้ประมาณ9,000นะแต่ผมว่าไม่น่าจะถึงนะทุกคนนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันจะถึงหรือเปล่านะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่ามันจะถึงหรือเปล่า โอ้แต่ใบ20มันเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยใบ20นี่ เกือบพันอยู่มั้งนี่ ใบ20เนี่ย แป๊บหนึ่งนะทุกคนนะนี่ก็เป็นรถหากินของผมนะครับเนี่ยครับ นี่เอาไว้ขายปลาหมึกนะ2คันนะทุกคนนะมีนิสสันแล้วก็มีฟอร์ดนะครับ1คันนะครับ ตรงนี้นะสีดำนะครับ ดูครับโอ้โหดู ของอ่ะขายอ่ะทำให้มันสุดครับ ทุกอาชีพมีค่ามีเกียรติเนาะทุกคนเนาะ นะครับ โอ้ใบ20ทำไมมันเยอะมากเลย โอ้ เมื่อวานอ่ะผมย่างตั้งแต่4 โมงเย็นอ่ะทุกคนนะจนถึงเกือบ2 ทุ่มอ่ะ โอ้โห หมดเกือบทุกอย่างนะครับ เมื่อวานนะ แบงค์20เก่าก็มีนะครับเนี่ยอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนานะครับเนี่ย10 บาท20 บาทครับนะครับ เอาหมดนะครับ มาดูว่ายอดมันจะถึงหรือเปล่านะผมดูแล้วไม่น่าจะถึงนะครับเนี่ยไม่น่าจะถึงแต่เกือบแหละ สูสีนะครับเพราะผมทำของไปวันหนึ่งผมรู้นะครับ ว่ามันขายได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ แค่ดูถังจากถังน้ำจิ้มก็รู้แล้วนะครับ ว่ายอดมันได้เท่าไหร่นะทุกคนเนาะ ใบ20ผมจะยังไม่นับนะทุกคนนะ ใบ20เอาไว้ตรงนี้นะครับแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามานับใบพันกันก่อน ว่ามันได้กี่ใบนะครับ อาชีพผมขายของตลาดนัดนะครับ เป็นอาชีพเล็กๆนะครับ มีร่ม1คันมีเต็นท์1ตัวเป็นอาชีพที่ไม่มีเกียรติครับทุกคนนะแต่มันมีกินครับนะครับ1 2 3 4 5 โอ้6ใบพันนะครับ6ใบนะครับนี่ 7,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 8,000ทุกคนนะมาดูครับว่ามาลุ้น 8,001 8,002 8,003 8,400นะครับ แล้วมีใบ20นี่อีกนะครับ สูสีครับทุกคนนะเกือบถึงนะครับ ทุกคนมาดูครับเนี่ยครับนี่มาดูครับ1 2 3 4 5 6 7 8,000 8,400แล้วก็มีใบ20นี่อีกเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับ นี่เกือบถึงนะทุกคนนะเนี่ยครับ เนี่ยครับเห็นไหมฮะนี่ ก็เกือบนั้นนะสูสีเป๊ะเลยทุกคนฮะนี่ก็เป็นตังเงินเหรียญนะครับแค่นี้ครับชีวิตผมนะครับวันนี้ก็หยุดนะครับทุกคนนะวันนี้หยุดเมื่อวานขายได้ยอดเยอะวันนี้ผมก็หยุดนะพักผ่อนนะครับวันนี้ก็พักผ่อนนะครับชิวๆครับทุกคนนะเนี่ยครับเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับผมสอนฟรีไว้ในช่อง YouTube นะทุกคนนะเข้าไปศึกษาดูนะครับเดี๋ยวนี้ฤดูหนาวแล้วนะครับทุกอาชีพมีค่ามีเกียรตินะทุกคนนะลองดูนะครับลองดูไม่แน่นะครับบางวันท่านอาจจะได้เยอะกว่าผมอีกไอเนี่ยมันเป็นรายได้ยังมันยังน้อยนะทุกคนนะมันยังน้อยนะครับสำหรับผมนะครับมันยังน้อยนะทุกคนนะเมื่อก่อนผมขายได้เยอะกว่านี้อีกนะครับทุกคนฮะโอเคโดยรวมก็ยอดก็ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะทุกคนนะประมาณ 9,000 กว่าบาทแหละถ้ารวมแบงค์20ด้วยเนาะทุกคนเนาะเนี่ยครับนี่ดูดยาดมแป๊บหนึ่งนะครับนับเงินเหนื่อย หวานเจี๊ยบ <laughs> โอเคทุกคนฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ มา